สวัสดีทุกคนและขอต้อนรับเข้าสู่ AutoZoomerX ช่องที่พาคุณไปพบกับโลกของยนตรกรรมแห่งอนาคตวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับกระบะสุดล้ำที่ไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง แต่ยังเป็นการพลิกโฉมวงการรถกระบะให้ก้าวสู่ยุคอนาคตอย่างแท้จริง นี่คือ Ford F หนึ่งห้าศูนย์ ปี สองพันแปดสิบ สีดำ Black Metallic Shine ที่จัดแสดงอยู่ในโชว์รูมสุดหรู บทนำ ตำนานที่ก้าวสู่อนาคต หลายทศวรรษที่ผ่านมา Ford F หนึ่งห้าศูนย์ ได้รับการยกย่องว่าเป็นกระบะที่ขายดีที่สุด ในโลกด้วยความทนทาน สมรรถนะ และดีไซน์ที่ตอบโจทย์การใช้งานทุกรูปแบบแต่ในปี สองพันแปดสิบ Ford ได้ก้าวกระโดดไปอีกขั้นสร้างสรรค์กระบะที่ไม่ใช่แค่เครื่องจักรทำงานแต่เป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราเทคโนโลยี และพลังงานแห่งอนาคต สี Black Metallic Shine ที่สะท้อนแสงไฟในโชว์รูมหรูดูดุดัน และทรงพลังทุกมุมมองเต็มไปด้วยความสง่างามผสานเข้ากับเส้นสายล้ำอนาคตที่สร้างความประทับใจตั้งแต่แรกเห็น มุมมองด้านหน้า ความแข็งแกร่งที่ชัดเจน จากมุมมองด้านหน้า Ford F หนึ่งห้าศูนย์ ปี สองพันแปดสิบ แสดงออกถึงบุคลิกที่แข็งแกร่ง และดุดันกระจังหน้าได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด พร้อมสัญลักษณ์ Ford เรืองแสงที่สะท้อนความภาคภูมิใจในมรดกของแบรนด์ ไฟหน้าเลดดีไซน์อนาคตส่องสว่างเป็นเส้นคมชัดราวกับดวงตาของนักล่าความมืดผสานเข้ากับฝากระโปรงที่มีเส้นสายกล้ามเนื้อชัดเจนให้ภาพลักษณ์ของความแข็งแกร่ง แต่ยังคงหรูหรา แผ่นป้ายทะเบียนที่เขียนว่า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ติดตั้งอยู่ตรงกลางอย่างสง่างาม ทำให้ด้านหน้าของรถไม่เพียงเป็นสัญลักษณ์ของพลังแต่ยังเป็นการประกาศชัดเจนว่านี่คือตำนานที่กลับมาในรูปแบบใหม่ มุมมองด้านข้าง ความสง่างามผสานพลัง เมื่อมองจากมุมด้านข้างเต็มรูปแบบคุณจะเห็นเส้นสายที่ไหลลื่น และโค้งมนในสไตล์ล้ำยุคตัวถังที่ยาว และกว้างสะท้อนภาพลักษณ์ของ เอส ยู วี ผสมกับกระบะพรีเมียม ซุ้มล้อขนาดใหญ่โอบล้ออลลอยล้ำอนาคต เพิ่มความรู้สึกมั่นคง และทรงพลังหน้าต่างบานยาว พร้อมการเคลือบกันแสงสะท้อนทำให้รูปลักษณ์โดยรวมดูหรูหรา และทันสมัย ทุกเส้นสายถูกออกแบบเพื่อลดแรงเสียดทานลม และเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ทำให้ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ รุ่นนี้ไม่เพียงโดดเด่นด้านดีไซน์ แต่ยังคงไว้ซึ่งสมรรถนะสูงสุด มุมมองด้านหลัง ความมั่นใจทุกองศา เมื่อหันไปดูด้านหลังคุณจะพบกับความล้ำสมัยอีกระดับไฟท้ายเลดแนวนอนที่เชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่งให้ภาพลักษณ์ที่กว้างและมั่นคง ฝากระบะด้านหลังสลักด้วยโลโก้ฟอร์ดเรืองแสงและแผ่นป้ายทะเบียน เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ที่ตอกย้ำความเป็นเอกลักษณ์กันอย่างลงตัวกันชนหลังถูกออกแบบ ให้แข็งแรงและหรูหราในเวลาเดียวกัน นี่คือด้านหลังที่ไม่เพียงบ่งบอกถึงพลังแต่ยังสร้างความมั่นใจให้ผู้ขับในทุกเส้นทาง ภายในห้องโดยสาร ความหรูหราระดับอนาคต ก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ปี สองพันแปดสิบ คุณจะพบกับโลกใหม่แห่งเทคโนโลยีแผงหน้าปัดดิจิทัลแบบโค้ง พร้อมจอแสดงผลแบบโฮโลกราฟิกที่ฉายข้อมูลการขับขี่อย่างชัดเจน พวงมาลัยดีไซน์อนาคต พร้อมสัญลักษณ์ฟอร์ดเรืองแสงเบาะหนังพรีเมียมตัดด้วยเส้นไฟเลดบริเวณขอบให้ความรู้สึกหรูหราและสบายในเวลาเดียวกัน ระบบ Ambient Lighting ภายในห้องโดยสารส่องแสงอ่อนๆ รอบประตูและแผงคอนโซล ทำให้ทุกการขับขี่เต็มไปด้วยบรรยากาศล้ำยุค บทสรุปสุดยอดกระบะแห่งศตวรรษ สองพันแปดสิบ Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Black Metallic Shine ไม่ได้เป็นเพียงกระบะธรรมดาแต่เป็นการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งของอดีตเทคโนโลยีแห่งอนาคต และความหรูหราเหนือระดับ นี่คือรถที่ถูกออกแบบมาสำหรับผู้ที่ต้องการมากกว่าการเดินทางต้องการพลังความสง่างาม และนวัตกรรมที่ไอ